สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานี องค์กรสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการสร้างอาชีพพวงมาลัยผ้าอาบน้ำฝนสำหรับกลุ่มสตรี จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คุ้มจันหอม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย อุบลราชธานี ร่วมกับ เจ็ด องค์กรสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการสร้างอาชีพพวงมาลัยผ้าอาบน้ำฝน สำหรับกลุ่มสตรีจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาวกิตธัญญาวาจาดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ สี่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการ และในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทรางกูล ที่ปรึกษาอธิบดีกรมกิจการสตรี และสถาบันครอบครัว กล่าวให้กำลังใจกับผู้เข้าอบรม ในกลุ่มสตรี ในนามกลุ่มสตรี และสถาบันครอบครัว เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรี และกลุ่มเปราะบางโดยมีนางสาวปาลิดาคณานิตกิจไพบูลย์ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี นางวิยดาอุณณนันท์ ผู้จัดการคุ้มจันหอม พร้อมด้วยกลุ่มสตรีในจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง เจ็ด องค์กร เข้าร่วมในโครงการครั้งนี้นางสาวปาลิดาคณานิตกิจไพบูลย์ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ด้วยสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย อุบลราชธานี เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างศักยภาพของสตรี โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ จึงได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประดิษฐ์พวงมาลัยจากผ้าอาบน้ำฝน เพื่อส่งเสริมทักษะการประกอบอาชีพ สร้างรายได้เสริม และเพิ่มพูนศักยภาพด้านงานหัตถกรรม ให้แก่กลุ่มสตรี ผ่านการเรียนรู้การประดิษฐ์พวงมาลัยผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทำมือที่มีความสวยงาม มีคุณค่า เหมาะแก่การจัดจำหน่ายเป็นของขวัญหรือของที่ระลึก สามารถต่อยอดสู่การจำหน่ายในตลาดชุมชน หรือผ่านช่องทางออนไลน์ได้ สร้างรายได้เสริม เพิ่มความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่ครัวเรือน ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ด้วยการรวมกลุ่ม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น การดำเนินโครงการในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ คุ้มจันหอม อำเภอวารินชำราบ โดยมีผู้เข้าร่วมจากกลุ่มสตรีในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน แปดสิบ คน โครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องกลุ่มสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้มีส่วนร่วม ภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดองค์กรโดยเฉพาะท่านนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานีนั้นได้จัดฝึกอบรม โดยเฉพาะอุบลราชธานีเป็น เมืองแห่งการแห่เทียนฉะนั้นแล้วผ้าอาบน้ำฝนโดยมีทีมวิทยากรจากสมาคมช่างตัดเสื้อและภาคีเครือข่ายมาร่วมกัน จัดอบรมเรื่องเกี่ยวกับการทำผ้าอาบน้ำฝนที่เป็นพวงมาลัยโดยเฉพาะวัดนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีและ จังหวัดใกล้เคียง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคนไทยหรือคนพุทธเนี่ยเวลาที่จะเอาผ้าอาบน้ำฝนไปถวายนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีโดยเฉพาะร้านไทยคนึงสังฆภัณฑ์เป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวกระจายสินค้าให้กับกลุ่ม พัฒนาสตรีกลุ่มองค์กรสตรีนะครับที่มาอบรมในวันนี้ เป็นศูนย์กลางที่จะเอาไปกระจาย นะครับให้กับร้านค้าต่างๆเพื่อจะได้เป็นการอุดหนุนให้กับสมาคมสตรีเนี้ยได้เอาไปจำหน่ายให้กับกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มสตรีที่ได้มาพัฒนาวิชาชีพ จะมีรายได้ สำหรับครอบครัวขึ้นผมถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับ ในอาชีพเป็นอีกอาชีพหนึ่งในช่วงนี้โดยเฉพาะงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจึงถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีสำหรับ ชาวบ้านและก็ สตรีที่เข้ามาฝึกอบรมในวิชาชีพในครั้งนี้โดยเฉพาะเครือข่ายภาคีเจ็ดองค์กร ที่สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานี สมาคมช่างตัดเสื้อนะครับแล้วก็ สมาคมแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีมณฑลทหารบกนะครับโดยเฉพาะแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองนะครับก็ได้นำนะครับบุคลากรสมาชิกเข้ามาร่วมนะครับโดยเฉพาะเป็นองค์กรสตรีแล้วก็จะมีชมรม สมาคมรักษาดินแดนนะครับอุบลราชธานีนี่ก็คือเป็นกลุ่มสตรีเข้ามาร่วมถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีถ้ามีโอกาสต่อไปผมคิดว่าโครงการนี้ นะครับคงจะไม่จบแล้วก็จะมีการนำ มาพัฒนาวิชาชีพโดยเฉพาะ ในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยเฉพาะกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเราจะหางบประมาณมาสนับสนุนเพื่อต่อยอดกลุ่มวิชาชีพเหล่านี้ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปาริดาคณานิกิจไพบูลย์นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานีนะคะวันนี้เราได้จัดโครงการสร้างอาชีพพวงมาลัยผ้าอาบน้ำฝนสำหรับกลุ่มสตรีจังหวัดอุบลราชธานีโดยโครงการในครั้งนี้นะคะจะ จะไม่มีไม่ได้ เพราะว่าเราได้กลุ่มสตรีในจังหวัดอุบลทั้งหมด เจ็ด องค์กรนะคะ ได้แก่ สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมช่างตัดเสื้อจังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดอุบลราชธานี แม่บ้านแม่บ้าน สมาคมแม่บ้านทหารบกที่ ยี่สิบสอง และท่านที่ปรึกษาอธิบดีการ กรมกิจการสตรีและสมาและสถาบันของครอบครัว ตัวดิฉันเองนะคะ ก็เป็นตัวแทนของ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานี ขออนุญาตแจ้งวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะการประกอบอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในชุมชน เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เรียนรู้การประดิษฐ์พวงมาลัยจากผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมสามารถนำไปต่อยอดเป็นรายได้ แม้กระทั่งกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้นะคะ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราล้อไปกับวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นวันเทศกาลเข้าพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยเราจะถวายทุกปีอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทุกองค์กรที่จัดงานในวันนี้นะคะ
ดิฉันนางสาวสรชาสุภัสสิริพิเดช ประธานสตรี วัยก้าวหน้าค่ะ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยอุบลราชธานี วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมผ้าอาบน้ำฝนเพื่อมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยในช่วงเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการส่งเสริมสตรีให้มีอาชีพและพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ